กรมส่งเสริมการเกษตรได้ส่งเสริมให้คัดเลือกพืชในพื้นที่ขึ้นมาเป็นผลไม้อัตลักษณ์ เพื่อพัฒนาความรู้ทางด้านการผลิตการตลาดและส่งเสริมให้เป็นผลไม้เอกลักษณ์ประจำถิ่น ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อร่วมกันพัฒนาไม้ผลในทุกมิติ และสอดรับกับกระแสสังคมยุค ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทำให้เกษตรกรนำวิธีการหรือรูปแบบต่างๆที่นำมาใช้ โดยเน้นให้มีการพัฒนาด้านต่างๆ ทั้งด้านวิจัยและเทคโนโลยี รวมไปถึงนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์การทำเกษตรเชิงรุกมากขึ้น จังหวัดตราดได้ดำเนินการตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อสร้างอาชีพและรายได้จากสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่นแก่เกษตรกร สอง เพื่อส่งเสริมการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่นและพัฒนาช่องทางการตลาด สาม เพื่อพัฒนาความรู้และเพิ่มศักยภาพกระบวนการทำงานในพื้นที่สำหรับการพัฒนาสินค้าไม้ผลตามอัตลักษณ์และภูมิปัญญาที่เหมาะสม ให้มีคุณภาพ มีมาตรฐาน สามารถแข่งขันทางการตลาดได้ สี่ เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์สินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น สู่ผู้บริโภค ให้มีความรู้ความเข้าใจถึงถิ่นกำเนิด และการสร้างมูลค่าเพิ่ม ด้วยการมาตรฐานรับรอง จี ไอ โดยมีเป้าหมายเป็นเกษตรกร สี่สิบ รายในพื้นที่อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด สำหรับผลการดำเนินงาน กิจกรรมที่ หนึ่ง พัฒนาเกษตรกรผลิตสินค้าไม้ผลอัตลักษณ์พื้นถิ่นที่เหมาะสมกับพื้นที่ สู่มาตรฐานสร้างความเข้มแข็งขององค์กร มีการจัดอบรมถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตสินค้าไม้ผลอัตลักษณ์พื้นถิ่น โดยมีการถ่ายทอดความรู้เรื่องการสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยมาตรฐานการรองรับ จี ไอ และหลักเกณฑ์การอนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย มีการถ่ายทอดความรู้เรื่องเทคโนโลยีการผลิตทุเรียนคุณภาพ และมาตรฐานการรับรองการผลิตพืชตามระบบ จี เอ พี มีการถ่ายทอดความรู้เรื่องโรคและแมลงศัตรูพืชในทุเรียน และวิธีการป้องกันกำจัดโรคและแมลงศัตรูพืชในทุเรียน มาตรฐานการรับรองการผลิตพืชตามระบบ จี เอ พี มีการจัดทำแปลงเรียนรู้การผลิตไม้ผลอัตลักษณ์สู่มาตรฐาน โดยสนับสนุนป้ายแปลงและปัจจัยการผลิต เพื่อเพิ่มศักยภาพในการผลิต และเป็นแปลงเรียนรู้ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ มีการพัฒนาสินค้าไม้ผลอัตลักษณ์สู่กระบวนการรับรองสินค้า จี ไอ และตรวจสอบย้อนกลับได้ โดยการจัดทำป้ายกำกับติดขั้วผลทุเรียน จัดทำบรรจุภัณฑ์ กล่องใส่ทุเรียนจำนวน แปดร้อย ใบ ที่สามารถตรวจสอบถึงแหล่งที่มาของสินค้าไม้ผลอัตลักษณ์ได้ ซึ่งมีความจำเป็นเกี่ยวกับกระบวนการที่นำไปสู่การรับรองสินค้า จี ไอ และตรวจสอบย้อนกลับ และเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค กิจกรรมที่สอง พัฒนาการสร้างมูลค่าเพิ่ม การตลาด การประชาสัมพันธ์ และเผยแพร่สินค้าไม้ผลอัตลักษณ์คุณภาพที่ดีสู่ผู้บริโภค มีการพัฒนาบรรจุภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าผลไม้อัตลักษณ์ มีการจัดทำกล่องทุเรียนที่คำนึงถึงความทนทานในการขนส่ง การเก็บรักษาผลผลิตให้มีคุณภาพดี สามารถสร้างภาพลักษณ์ของสินค้าเพื่อเพิ่มมูลค่าได้ จำนวน สามร้อยห้าสิบ ใบ มีการพัฒนาจุดรวบรวมและจัดชั้นคุณภาพไม้ผลอัตลักษณ์และภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยสนับสนุนตะกร้าผลไม้หูเหล็ก จำนวน สองร้อยห้าสิบ ใบ ให้แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนตลาดกลางผลไม้จังหวัดตราด เพื่อใช้ในการคัดแยกผลผลิตสินค้าไม้ผล ซึ่งเป็นที่รวบรวมผลผลิตของสมาชิก และคัดคุณภาพผลผลิตเพื่อจำหน่ายออกนอกแหล่งผลิต รวมทั้งทำให้สินค้ามีคุณภาพ และมีมาตรฐานมากยิ่งขึ้น กิจกรรมที่สาม บริหารจัดการงานตามยุทธศาสตร์ผลไม้ สำนักงานเกษตรจังหวัดตราดและสำนักงานเกษตรอำเภอมีการสำรวจและจัดประชุมเจ้าหน้าที่ เพื่อคาดคะเนสถานการณ์ผลไม้ระดับจังหวัด แยกตามชนิดพืช จำนวน สาม ครั้ง เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการจัดทำข้อมูลเอกภาพ และจัดทำแผนกระจายผลผลิตผลไม้ออกจากแหล่งผลิตมีการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดทำข้อมูลประมาณการผลผลิตไม้ผลโดยการสำรวจแปลงพยากรณ์ เพื่อประเมินสถานการณ์ผลผลิตในระดับอำเภอ สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอร่วมกับเกษตรกรเจ้าของแปลงพยากรณ์ สำรวจติดตามสถานการณ์การผลิตในพื้นที่ มีการจัดเวทีโฟกัสกลุ่มประเมินข้อมูลระดับอำเภอและระดับจังหวัด เพื่อนำข้อมูลไปวางแผนการดำเนินการบริหารจัดการผลไม้ร่วมกับสำนักงานเศรษฐกิจเกษตร จากการดำเนินโครงการส่งเสริมและพัฒนาสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น ทำให้เกษตรกรสามารถสร้างอาชีพและรายได้จากสินค้า และยังสามารถเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น พัฒนาช่องทางตลาด ด้วยภูมิปัญญาที่เหมาะสม ให้ผลผลิตมีคุณภาพ และสามารถแข่งขันทางการตลาดได้